<laughs> ฝากขอบคุณนะคะสปอนเซอร์แรกนะคะที่เข้ามาให้เราแล้วก็มา support กำลังใจให้พวกเรานะคะมา support ในการจัดงานครั้งนี้ขอบคุณสปอนเซอร์จากทำดนตรีให้แม่หน่อย แม่จะขอบคุณสปอนเซอร์ทำดนตรีให้แม่หน่อย เอา ขอบคุณสปอนเซอร์จากทับหน้าบ้านนุ่นเนตรมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ donate เข้ามาให้กับทางทับหน้าแล้วก็เป็นสื่อกลางให้เราแล้วก็ ช่วย support เรามาในครั้งนี้นะตอนนี้เป็นหนึ่งในผู้สปอนเซอร์รายแรกของเราเลยนะคะทุกคนค่ะมัวแต่สวยจนลืม โอปอแซวแรง ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็ ยินดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะเราได้ขึ้นป้ายให้แล้วนะ <laughs> ขึ้นป้ายให้แล้วนะแต่โผใหญ่ ให้อะไรแหละให้กุหลาบไปแล้ว ขอบคุณค่ะดอกเดียวพอไหมล่ะโอปอ เอาปอดอกเดียวไม่พอนะพี่หน่าใหญ่ต้องหลายดอกหน่อย ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มปิดก็ทักได้เลยนะคะทักได้เลยนะคะแอดมินรอตอบอยู่นะ ฝากไว้หน่อยนึงว่าทักหลังๆมันจะช้านะบอกไว้ก่อนเลยทักช่วงใกล้ถึงวันงานเนี่ย ช่วงใกล้วันปิดเนี่ยเดี๋ยว จะช้านะบอกไว้ก่อนแล้วก็หนึ่งนะคะทุกคนอันนี้แยกประสาทก่อนนะแยกส่วนประสาทก่อนนะในวันที่20มันเป็นวันปิดของพี่นะพี่จะปิดก่อนคือปิดวันที่20นะคะแต่วันงานพี่คือ24ถ้าพี่เคลียร์จบภายในวันที่20 21พี่อาจจะเปิดเพิ่มใหม่อันนี้ฟังดีๆนะเปิดรับกลุ่มปิดใหม่แต่ถ้าเกิดวันที่20มันมีกลุ่มปิดที่ขายวันเดียวกันปิดวันเดียวกัน2กลุ่มนะ ซึ่งคนละกลุ่มกันนะคะอันนี้ต้องบอกไว้เพราะอะไรถ้าเกิดคุณรอที่จะซื้อวันที่20กันแล้วจะซื้อทั้งสองทางอย่าสับสนนะ ตั้งสติดีๆนะคะวันนั้นจะเป็นวันที่ วิ่งมากๆนะคะระบบจะวิ่งจะรันจนแบบ รวนได้นะคะถ้าเป็นไปได้ ดำเนินการก่อนล่วงหน้าจะดีที่สุดนะคะไปนอนรอในกลุ่มสบายๆดีกว่าเนาะไม่ต้องรีบอุ้ยให้เปลือกหอยด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณเขาให้ฮิปโปด้วย มันมีความหมายหรือเปล่าฮิปโปเนี่ยฮะโอปอ <laughs> ขอบคุณค่ะ เกมเคี้ยวเบาๆครับ เกมเคี้ยวเจ็บเจ็บเจ็บแล้วมันดังเข้าไปในนี้ครับ ขอบคุณค่ะคุณเลมอนค่ะขอบคุณค่ะ ยอดกลุ่มเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่ไม่แน่ใจเลยต้องถาม ป๊าป๊าเพราะว่าเขาดึงเข้ากลุ่มไปเนาะพี่อยู่ในส่วนของด้านหน้าพี่ยังไม่ได้อยู่ <laughs> เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจเดี๋ยวให้แอดมินมาช่วยตอบนะคะ ยังไม่เยอะยังไม่เยอะยังรับได้อยู่นะคะยังรับได้อยู่เรื่อยๆนะในส่วนของบัตรหน้างานก็คือตอนนี้เหลือไม่ถึง20ที่นั่งแล้วในชั้น2นะคะนอกนั้นเต็มแล้วค่ะ เนาะใครที่ตัดสินใจอยากไปหน้างานรีบตัดสินใจนะเพราะว่าถ้าเกิดหมดหน้างานแล้วไม่มีใครที่จะสนใจหน้างานอีกหนูก็อาจจะไม่ได้เปิดบัตรเสริมนะ นอกเสียจากว่าหมดแล้วแล้วก็คนยังมีสนใจอยู่ยังค้างอยู่ยังเยอะอยู่ก็ถึงจะเปิดบัตรเสริมให้นะคะทุกคนยังไงก็รีบตัดสินใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทยอยซื้อได้ค่ะทยอยได้เลยแล้วก็ช่วงสิ้นเดือนนะจะแน่นหน่อยนะคะใครที่ทักมาช่วงสิ้นเดือนก็อดทนรอนิดนึงนะคะจะไม่เหมือนวันที่ผ่านๆมานะเอ๊ะจากวันนี้อีกไม่เท่าไหร่ก็ตอบนะ ดึงแล้วนะนี่อนุมัติแล้วแต่ถ้าเป็นช่วงสิ้นเดือนนะทุกคนยังไงก็ตอบช้านะคะเพราะว่ามัน จะรวนเนาะ24เลยได้ไหมอย่าเพิ่งยังทำอะไรไม่เรียบร้อยดีเลยเธอจะ24เลยได้ยังไง <laughs> รับบัตรหน้างานได้ตอนไหนคะหรือเดินเข้างานได้เลย <coughs> ต้องอย่างนี้นะคะขอแจ้งก่อนว่า คนที่ รับบัตรหน้างานบัตรจริงอะค่ะรับหน้างานค่ะแต่ทุกคนที่จะมารับบัตรหน้างานเนี่ยก็จะมีรูปมาก่อนเนาะณตอนนี้ยังไม่มีใครได้รูปบัตรหน้างานหรือจำนวนเลขที่นั่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เราให้แอดมินเราเนาะช่วยในการเรื่องรันเลขให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วนะคะพี่ก็จะเอาออกมาทีนี้มันไม่สามารถที่จะ ก๊อปแคปวางได้เยอะขนาดนั้นเนาะมันเป็น ไฟล์อ่ะก็เลยต้องการว่าจะเอาออกไปเพื่อตีพิมพ์เลยแล้วก็พอตีพิมพ์ได้บัตรจริงมาเช็คบัตรจริงปุ๊บส่งให้ลูกค้า ส่งรูปให้ลูกค้าทีละเจ้าละเจ้าตามเลขที่เขาจองอย่างเงี้ยค่ะแต่รับรองว่าได้บัตรได้รูปบัตรเนี่ยก่อนวันงานแน่นอนเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะให้เกินสิ้นเดือนหรือต้นเดือนนะคะ ทุกคนที่สั่ง จองบัตรหน้างานเข้ามาแล้วชำระมาแล้วไม่ต้องกังวลนะพี่มีต้นขั้วของทุกคนเลยว่าใครเบอร์ไหนเลขที่ไหนกี่ที่นั่งนะคะ ค่ะโอเคขอบพระคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะซื้อไว้ล่วงหน้า2งานแล้วค่ะนอนดูอยู่มาเสียสบายเลยโอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ เห็นไหมคนพี่ๆเขาอยู่ต่างประเทศเขาจับจองไว้ก่อนเลยเนาะ ใครที่สนใจนะอย่าลังเลนะทยอยแล้วกันเนาะทยอยดีกว่าค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรใครจะสะดวกสิ้นเดือนพี่ก็ไม่ว่านะแต่ว่าถ้าสิ้นเดือนก็ ดูนิดนึงนะคะรอนิดนึงใจเย็นๆนิดนึงนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ทุกคนก็ลุมเข้ามาเนาะมันก็เลยจะช้าหน่อยแล้วก็วันที่20นะคะทุกคน วันที่ 20 ระวังนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการผิดพลาดได้เนื่องจากว่ามันเป็นวันของที่หนูปิดเนาะทางบ้านรักฟ้อนเอ้ยทางEP 3กระครั้งหนึ่งศรรักเพชรวิเชียรเนี่ยก็ปิดวันนั้นพอดีนะคะ ในส่วนของบ้านทางนาวาเขาก็ปิดวันนั้นพอดีนะคะ ถ้ายังไงทุกคนดูดีๆนะ ดูดีๆนะ ไม่ใช่ซื้อทางใดทางหนึ่งแล้วจะได้ดูทั้งสองทางนะ ทุกคนต้องดูดีๆนะคะ มันแยกกันนะ มันคนละงานกันเลยนะคะ แล้วก็แยกกันด้วย ก็ให้อะไรนะลักกี้ขอบคุณค่ะ โอปอ ว่างอะสิวันเนี้ย เปย์พี่ใหญ่เลย ซื้อบัตรไหนคะเนี่ยค่ะ ทักเข้าไปตรงนี้นะคะ สีฟ้าๆนี้ได้เลยนะคะ ทักไปที่บ้านฟ้าตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ ศรรักเนตรชนกเพชรวิเชียรนะคะ รอในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้อันนี้น้องโอปอนะคะ นี่น้องโอปอเขาบอกมาแล้วเนี่ย ปักหมุดให้แล้วนะ โอปอตัวช่วย <laughs> รวดเร็วพิมพ์เร็วมากหนู เจ้ทำบอทันเดอร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ มาดูลิเกกันนะคะพรุ่งนี้ศรรักเพชรวิเชียรก็มีงานแล้ว หลังจากพรุ่งนี้ก็ยาวเลยค่ะ ไม่ใช่มียาวนะ นอนยาว <laughs> หลังจากพรุ่งนี้แล้วก็วันที่10เนาะวันที่10เล่นที่ไหนวะ วันที่10เล่นที่ไหนนะ ปราจีน โอปอทับหน้าบ้านนุ่นเนตรใช่จ้า โอปอทับหน้าจ้ะทุกคน โอปอก็บ้านนุ่นเนตรนั่นแหละจ้ะ <laughs> ทานข้าวกันหรือยังอู้บ่าย 3แล้ว ทานกันแล้วแหละ เราเพิ่งทานนะคะ คนสวยเขาจะทานข้าวตอนบ่ายค่ะ ทุกคน <laughs> คนสวยที่ทานข้าวตอนบ่ายเด้อจ้ะ ใครที่สนใจนะคะ กลุ่มปิดนะคะศรรักเพชรวิเชียร EP 3 EP 3แล้วนะคะ EP 3กาลครั้งหนึ่งนะคะ มีทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็ลิเกนะคะ ในงานเดียวกันเลยนะ มาลุ้นกันนะคะว่าคอนเสิร์ตนี้เด็กๆน้องๆเราจะมีอะไรมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันบ้างเนาะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ จะ train น้องๆให้ดีที่สุดเลย วันนี้สุดอุ้ยพี่หมวยชมหนูอีกแล้วอ่ะทำไมมีแต่คนชมหนูอ่ะหนูใส่แอปผิดหรือเปล่าเนี่ย วันนี้สวยมากจริงเหรอพี่หมวยโอ้เขินเขินแล้วทำไมหน้าหนูจะเรียวอ่ะอย่างนี้ได้ไหม เข้าไปรอเรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีครับพี่กิ๊กสวัสดีค่ะคุณเจฟฟี่ สวยเหรอจะสวยมากถ้าไม่มีตรงนี้ <laughs> ใช่ค่ะสวยอุ้ยอีหลีบอกเฮ้ยกิ๊บไปตัดผมมาใหม่หรือเปล่าเป็นกับที่กิ๊บไปทำผมมาใหม่หรือเปล่านี่กิ๊บไปทำสีทำตัดผมมาใหม่จ้ะทุกคนค่ะ ผมยาวเร็วค่ะก็เลย ไปแทะถ่ายตัดออกตัวจริงตัวเล็กน่ารักอุ้ยลอยจับแม่หน่อยเกมมีแต่คนชม <laughs> มีแต่คนชมว่าตัวจริงตัวเล็กน่ารักเห็นไหมแม่บอกแล้วหนูบอกแล้วว่าเจอหนูตัวจริงอ่ะหนูจะตัวเล็กๆค่ะตัวเล็กๆ <laughs> ลูกชายไอตัวเล็กๆเวลาหนูออกกล้องคือมันขึ้นกล้องนะคะมันขึ้นกล้องค่ะทุกคน <laughs> ลูกเบรกแล้ว โอ้ยหาว่าไปเด้อตัวใหญ่จนเท่ายายนางอยู่แล้วจะเท่ายายนางอยู่แล้วค่ะหนูอ่ะ หนูไปตัดผมมามันเลยดูเปลี่ยนไปไหมคะทุกคนมันก็เลยดูหน้าเปลี่ยนไปไหม เชิญเข้าร่วมพี่หมวยหัวเราะ <laughs> ป้าหมวย อย่านะป้าหมวย สรุปป้าหมวยชมจริงไหมเนี่ยแกล้งชมแน่เลยอ่ะ <laughs> โอเค ฝากงานไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากสปอนเซอร์นะใครที่สนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนร้านร้านเสริมสวยคลินิกเสริมสวยหรือจะเป็นแม่ค้าแม่ขายหรือจะเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือจะเป็นในส่วนของทางไหนก็ตามนะคะเรายินดีต้อนรับนะคะครั้งนี้นะ <coughs> ครั้งที่แล้วไม่ได้รับแต่ครั้งนี้ยินดีมากๆเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Food Support ก็มีนะมีพี่ๆ FC ที่น่ารักหลายๆท่านหลายๆบ้านหลายๆทางเลยนะคะที่จะช่วยกัน support มาในครั้งนี้นะมีติดต่อสอบถามได้เลยที่ทางทับหน้าบ้านนุ่นเนตรนะคะหรือบ้านนุ่นเนตรนะคะในอีกช่องทางหนึ่งนะใครก็ได้นะคะ รับหมดเลยสนใจอยากจะเป็นสปอนด้านไหนนะคะแจ้งกันได้เข้ามาได้เลยนะคะวันนี้สวยกว่าเมื่อวานแต่เป็นรองพี่นุ่นครับจ้า คนสวยอ่ะเขาคือคนนั่นแหละอะไรที่สวยๆแม่นะให้เขาไปมดอะไรที่ขี้เหร่อยู่ที่หนูหมดจ้ะ เอ้า ให้น้องสวยก็ได้ยายนางตอนสาว <laughs> แม่หนูตอนสาวแม่หนูเป็นผู้งามเด้ทุกคน หนูก็งามด้วยแม่ประซาน <laughs> ก็อิจฉาน้องอยู่ค่ะทุกวันนี้อิจฉามากค่ะนั่งมองน้องแล้วก็แบบ อะไรที่สวยๆทำไมแม่ถึงให้น้องไปหมดนะไม่เข้าใจ อะไรที่ ขี้เหร่เนี่ยให้มาที่เราทั้งนั้นเลย <laughs> หนูเคยถามแม่แบบนี้แม่ก็บอกว่า โอ๊ยจะให้กูทำไงเนาะ มันก็สวยกันคนละแบบนั่นยายว่างั้น <laughs> ปล่อยค่ะเราเป็นพี่เนาะต้องเสียสละให้น้องนะคะทุกคนค่ะ พี่ก็สวยค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยเลิกยอยายเขาให้พี่กิ๊กมากกว่าน้องนะดูดีเหมือนไปเลย โอปอใช่แม่รักพี่ที่สุดเลยให้พี่มาเยอะ <laughs> ให้มาซะเหมือนกันอย่างกระแกะเลยค่ะ เหมือนพี่น้องฝาแฝดอุ้ยขอบคุณค่ะเปลืองหอยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปรับอีกรอบหนึ่งสนใจกลุ่มปิดนะคะ EP 3 กาลครั้งหนึ่งนะของทีมงานศรรักเพชรวิเชียรนำโดยน้องนุ่นเนชนกนะคะหัวหน้าเรานี่เองแล้วก็คุณพ่อศรรักเพชรวิเชียรนะต้อมทานทองแล้วก็ทีมงานนะคะ BRF Marketing Mix นะคะที่จัดทำอยู่นะ อะไร <laughs> นะคะทุกคนก็ฝากผลงานครั้งที่3นี้ไว้ด้วยนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนอ้อมกอดอ้อมใจเลยนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ ต่อจากงาน EP 3ก็จะเป็นงานไหว้ครูเลยนะทุกคนขอให้หนูทำงานทั้งสองงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ กุหลาบมาแล้วกุหลาบละเด้อพอแล้ว <laughs> ให้กุหลาบจนพี่จะร้องกุหลาบได้แล้วนะโอปออยากฟังไหม <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ บัตรกลุ่มปิดหมดเขตนะคะสิ้นสุดการ สั่งการจองเข้ามาก็คือประมาณวันที่20พฤษภานะคะเหรียญหมดแล้วพอ <laughs> ไปนอนได้จ้ะโอปอเหรียญหมดแล้วน่ะ <laughs> ไหว้ครูเมื่อไหร่ไหว้ครูเดือนมิถุนาค่ะห่างจากงาน EP 3 1 เดือนนะคะจะจัดขึ้นในวันที่25และก็วันที่26นะคะ กลุ่มปิดตอนนี้ราคาเท่าไหร่ราคาเดียวเลยค่ะเอ้ยพาราเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะ168นะคะ168ค่ะทุกคนค่ะนะคะEP 3กระครั้งหนึ่ง168กลุ่มปิดนะคะ เนาะราคาเดีย ยอดเดียว <laughs> พูดผิดตลอดเลย ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณนะคะ